สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้แนะนำให้รู้จักน้ำซาร์สี่นะครับ ซาร์สี่ก็เป็นภาษาที่ใช้กันอยู่ใน แถวมาเลเซีย สิงคโปร์นะครับ ผมอยู่ในร้านเซเว่นในประเทศมาเลเซีย ก็มีโต๊ะให้นั่งด้วยนะครับ ก็จ่ายตังค์แล้วก็ทานได้น้ำซาร์สี่ ยี่ห้อ FN นะครับ น้ำซาร์สี่ที่ว่านี้ก็คือ คล้ายๆรูทเบียร์นะครับ เขาบอกว่า มันเป็น เหมือนรากไม้หรือสกัดจากพืชอย่างหนึ่ง ซึ่งใช้อย่างเดียวกันนะครับ ที่จะทำรสเบียร์ แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าซาร์สี่เนี่ย รสชาติมันจะแรงขึ้นมา แล้วถ้าเกิดคนไม่ชินหรือคนไม่ชอบเนี่ยครับ จะบอกว่า มันเหมือนยาหม่องครับ กลิ่นเหมือนน้ำยาหม่องละลายน้ำ ถ้าเทียบกับรูทเบียร์ ยี่ห้อ A&W ซาร์สี่นี้จะ มีความเป็นครีมน้อยกว่านะครับ แล้วก็ รสชาติจะออกยาหม่องมากกว่า ถ้าใครมาแถวมาเลสิงคโปร์นี่ครับ บรูไนอะไรเงี้ย แล้วก็จะเจอน้ำนี้นะฮะ ก็คือเนี่ยครับ ซาร์สี่ เขาเรียกว่าซาร์สี่ ถ้าคนที่โตมาจากทางภาคใต้ก็จะรู้จักดีนะครับ แต่รสนี้เมืองไทยเนี่ยหายไปแล้วนะครับ น้ำซาร์สี่ก็คือรูทเบียร์ แต่ว่าเหมือนรสชาติมันจะแหลมขึ้นมากว่า แล้วก็เข้มข้นกว่าครับ ซื้อก็2เหรียญก็ประมาณ 16-17 บาทอะไรประมาณนั้นครับ น้ำซาร์สี่ครับ ชอบครับในร้านเซเว่นที่ ทานอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ เคาน์เตอร์จ่ายเงินก็ตรงนู้น ก็สะดวกดีครับ หลายประเทศก็มีแบบนี้เมืองไทยน่าจะมีบ้าง คือมีโต๊ะนั่งทานอย่างนี้ครับ แล้วน้ำซาร์สี่นี่ก็มาที ผมก็ทานทีครับ เพราะว่าคิดถึงนะ พอๆกับคิกคาปูครับ ถ้าใครเคยชิน เคยทานคิกคาปูที่มาเลก็ยังมีคิกคาปูขาย นะครับ แต่เมืองไทยมีแล้วเดียวกัน เดี๋ยวนี้ยังหายากอยู่ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ FEELTHAI ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผมนะฮะ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะ สำหรับนักเดินทางก็เก็บเล็กเก็บน้อยแบบนี้ครับ อะไรที่คนอื่นเขาไม่ทำผมก็ทำ <laughs> เอามานำเสนอมาฝากกันครับผม สวัสดีครับ